Toyota Noah ลูกค้าเพิ่งจะรับ Aion V มาจัดเต็มกับเราไป วันนี้เอาเจ้า Toyota Noah คันนี้นะครับมาจัดเต็มเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ รับปุ๊บจัดต่อปั๊บเลย คันนี้นะครับเน้นเรื่องของการใช้งานออกต่างจังหวัดเป็นหลัก ใช้งานในเมืองน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จอดนะครับ แต่ว่าเวลาใช้ทีก็คือเดินทางเลย เที่ยวทั้งระยะใกล้และระยะไกลนะครับคละคละกันไป และด้วยเฉดสีคันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงิน เราก็เลยมุ่งเน้นไปที่การบริการในรูปแบบการปกป้องด้วยการเคลือบ และเมื่อมีการเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ สิ่งที่เรานึกถึงก็คือเรื่องสะเก็ดหินนั่นเองนะครับสะเก็ดหินเนี่ยจะโดนตรงไหนครับ ด้านหน้าทั้งหมดเลย ด้านข้างก็อาจจะมีแค่หูกระจกอีกจุดหนึ่ง ส่วนแก้มอะไรไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ารถมันเป็นทรงเหลี่ยมตัดอย่างนี้ยังไงไม่โดนอยู่แล้ว ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เราก็เลยเลือกจัดการปกป้องด้วยการเคลือบนะครับ แต่คันนี้เลือกเป็นแพ็กเกจท็อปสุดนะครับ ก็คือเคลือบรีบอนหรือที่เรียกกันโบโลฟีน โบโลฟีนหลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ผมบอกแค่นี้นะครับว่าดีที่สุดทุกตรงทุกด้านการรอยดีกว่าเพราะว่ายืดหยุ่นได้นะครับ เป็นรอยยาก ต่อต้านมลภาวะดีเยี่ยมนะครับ รถจะเลอะยากมากนะครับ น้ำเด้งดีมากนะครับ ไหลลื่น รถจะเลอะเทอะยาก เป็นคราบยากนะครับ การกัดกร่อนทำได้ยากมาก ตัวนี้ก็คือเป็นการเคลือบที่ดีที่สุดณเวลานี้เรารับประกันให้คุณถึง แปด ปี พร้อมเทคนิคการเตรียมผิวแบบปรับผิวส้มนะครับ ก็บอกเลยเงาเป็นกระจกสีบรอนซ์แบบนี้เงาเป็นกระจกได้ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ และคันนี้นะครับเสริมการปกป้องด้านหน้าแนวปะทะนะครับ อย่างที่เราบอกนะครับว่าคันนี้มีการเดินทางออกต่างจังหวัดนั่นหมายความว่าจะมีความเสี่ยงนะครับด้านสะเก็ดหิน เราก็เลยเลือกปกป้องและ protection เนี่ยในส่วนของด้านหน้าเป็นหลักนะครับ ฝากระโปรงหน้ากระจังต่างๆนะครับ ไฟหน้ากันชนที่จะมีโอกาสเป็นจุดปะทะของสะเก็ดหินนะครับคันนี้ก็เลยเลือกติดเป็นตัวพรีเมียม จี ที หนา สองร้อยสิบห้า ไมครอนนะครับเนี่ยครับด้านหน้านี้เลย โอ้โห เนียนกริบสีอ่อนถ้าติดไม่เนียนเนี่ยขอบดำแน่นอนนะครับ ไม่ใช่แค่สีขาวนะ สีบรอนซ์แบบนี้ถ้าไม่เนียนก็ไม่สวยเช่นเดียวกัน แต่ของเรานะครับติดตั้งเนียนทุกจุดไม่เห็นเลยนะครับ พับหมดเลยชิ้นเล็กชิ้นน้อยติดให้หมด ยังมีอีกหนึ่งบริการนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คือเป็นการดูแลปกป้องช่วงล่างนะครับด้วยการเคลือบช่วงล่างนะครับกันสนิมสูตรน้ำโพลิเมอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์ Iron Seal นะครับเรารับประกันให้ สิบ ปีเลยนะครับแต่ถ้ารถของคุณเป็นรถใหม่ที่ยังวิ่งไม่ถึง หนึ่งพัน กิโลนะครับเราจะให้แบบ lifetime warranty เลยนะครับไม่มีใครกล้าให้แบบนี้แน่นอนนะครับเราดูแลให้ฟรีหลังการขายด้วยคันนี้ครบจบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลือบตัวท็อปที่สุดเพราะว่าลูกค้าท่านนี้บอกขอท็อปที่สุดแล้วคุณจะบอกว่ามันท็อปสมชื่อจริงๆนะครับสำหรับตัวเคลือบรีบอนโบโลฟินนะครับแล้วก็ติดฟิล์มด้านหน้าหนา สองร้อยสิบห้า ไมครอนนะครับเผื่อลูกค้าขับเร็วนะครับช่วงล่างนะครับมีโอกาสปกป้องไว้ตั้งแต่วันแรกที่ออกมาปกป้องไว้ก่อนเลยนะครับจริงๆคันนี้ยกขึ้นมาก็มีสนิมบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่หนักมากเพราะว่าเขาใช้งานน้อยนะครับคันนี้ก็ปกป้องเรียบร้อยนะครับเป็นพ่นเคลือบช่วงล่างสูตรน้ำโพลิเมอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากแบรนด์ Iron Seal แล้วก็ภายในนะครับจะมีบางจุดนะครับที่เรามีติดฟิล์มเพิ่มเติมเข้าไปนะครับพวกหน้าจอแล้วก็จุดเล็กๆน้อยๆนะครับ Toyota Noah คันนี้จุดติดไม่เยอะเราก็ติดให้ครบเลยและในส่วนอื่นๆนะครับที่ เราไม่ได้พูดถึงอย่างเช่นตัวภายในนะครับเราจะมีเซรั่มเคลือบให้เซรั่มของเราเป็นตัวเกรดท็อปสุดนะครับเป็นเกรดที่ใช้สำหรับเคลือบกระเป๋าแบรนด์เนมเลยนะครับก็คือจะลดเรื่องคราบด่างครีมด่างแป้งคราบกางเกงยีนนะครับการแตกลายงาการเสื่อมสภาพได้ดีนะครับและที่สำคัญไม่มีกลิ่นไม่เหนียวไม่มันไม่เยิ้มและส่วนอื่นอย่างเช่นกระจกต่างๆก็มีการเคลือบไล่น้ำให้ทั้งหมดนะครับพลาสติกก็มีการเคลือบกันซีดการแตกลายงาการซีดจางให้ด้วยนะครับเราก็ทำให้ครบคันแบบนี้เลยทุกจุดทุกคันแบบจุกๆแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับที่มีรถเจ้า Toyota Noah อยู่นะครับหรือรถประเภทแบบนี้หรือมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกันแบบนี้ก็ลองเอาแนวทางนี้นะครับเป็นองค์ประกอบการดูแลปกป้องรถเนี่ยแบบนี้อาจจะตอบโจทย์กับคุณก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีนะครับลองมาปรึกษาเราก่อนดีกว่านะครับเราจะแนะนำให้คุณตอบโจทย์และเหมาะสมอย่างแน่นอนคุณมีเงินอย่างเดียวไม่พอนะครับคุณต้องเข้าใจด้วยยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและถ้ามีอะไรโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยเบอร์ขึ้นได้แล้วแต่ถ้าดีนะครับแวะเวียนเข้ามาที่หน้าร้านดีกว่านะครับมาพูดคุยกับผมโดยตรงแล้วคุณจะเข้าใจว่า สิ่งที่ผมพูดกับสิ่งที่ตาคุณเห็นนะครับ มันดีเกินคาดอย่างแน่นอนอย่างวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ